อ่ะฮะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อเนื่องนะครับไม่หยุดยั้งกับการฆ่าเชื้อโรคปลอดภัยจากแบคทีเรีย 99.99% นะฮะถึงแม้ว่านะครับรถทุกคันที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการล้างนะครับการเคลือบสีการขัดสีการเคลือบแก้วก็ตามคันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างครับสำหรับรถที่มาจากศูนย์ MGPK Auto คลองหลวงนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณท่านบริหารมากนะครับคันนี้มาทำอะไรที่ร้านคันนี้มาเขาเรียกว่า PDI นะเก็บรายละเอียดนะครับก่อนที่เราจะส่งมอบให้กับท่านลูกค้านะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ นอกเหนือจากการเตรียมผิวแล้วอันนี้มีการทำความสะอาดภายในด้วยตอนนี้ทางร้านเรามีแคมเปญอยู่แล้วเรื่องของการทำความสะอาดฆ่าเชื้อภายในก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยกับคันนี้นะลูกค้าเจ้าของรถคนใหม่คันนี้เจ้าของรถใหม่คันนี้ได้การฆ่าเชื้อที่ 99.9% ไปเลยนะฮะกับคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับน้ำยานะครับ hypochlorous acid นะครับหรือกรดไฮโปคลอรัสที่เป็นกรดอยู่ที่เพียง 5.5 ถึง 6.5 นะครับซึ่งไม่เป็นกรดอะไรมากมายเลยกินน้ำส้มเยอะกว่าอีกนะตอนนี้นะครับจะบอกได้เลยว่าเรากำลังจะพ่น อบฆ่าเชื้อให้ก่อนที่เราจะส่งให้กับลูกค้าหรือว่าคนต่อไปเลยนี่เดี๋ยวผมพาไปดูพร้อมกันนะครับว่าขั้นตอนทำงานไม่ยากเลย แต่จะบอกว่าหลายคนคงสงสัยนะว่า เอ๊ะแล้วมิกกี้ไม่ใส่แมสเหรอมิกกี้ไม่ต้องป้องกันเหรอนะครับจะบอกว่าน้ำยาตัวนี้นะครับไม่มีผลนะครับกับผิวหนังสามารถสูดดมได้ที่จริงคือมันกินได้เลยนะครับเดี๋ยวทำอะไรให้ดู มันเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่เป็นออร์แกนิกเป็นธรรมชาติมากๆครับจะบอกว่าตัวหนังเนี่ยไม่มีผลเลยนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปพ่นพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถ MG HSPHEV นะครับเป็นรถรักธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเลยที่แบบว่าผมต้องการให้ท่านได้ดูกันว่า รถที่เข้ามาทำความสะอาดหรือว่ามี PDI ที่ร้านเราตอนนี้นะทุกๆคันเราพ่นให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมือนิดนึงนะ อย่างตรงนี้เริ่มก่อนเลยนะครับเริ่มจากภายในก่อนนะตอนนี้นะ นี่ตัวนี้ PDI ก็คือสวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม คือเดี๋ยวผมจะพ่นตัว hypochlorous acid นี้เข้าไปด้วยนะครับเห็นไหม ตัวละอองนะครับมีความละเอียดมากๆครับแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำยา hypochlorous acid เนี่ยนะครับไม่มีผลกับหนังทั้งสิ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมฉีดไว้ก่อนเดี๋ยวให้ทางทีมงานเรามาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้หลังจากที่เราเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดภายในเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะครับแล้วก็รวมถึงภายนอกด้วยภายนอกเราขัดเตรียมผิวให้ใหม่นะฮะเพื่อที่จะได้ส่งมอบให้กับทางลูกค้าได้อย่าง สบายใจอันนี้เป็นอีกหนึ่งบริการนะครับอย่างที่ผมบอกนะเป็นอีกหนึ่งบริการนะครับที่เรามอบให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมขอ กลับกล้องก่อนกลับกล้องไปอยู่ข้างหน้าก่อนข้างหลังก่อนไม่เห็นเลยโอเคนะ นี่พามาดูพร้อมๆกัน กับน้ำยา hypochlorous acid นะครับอันนี้นะครับ เราพ่นทุกๆคันจริงๆนะครับกับกระบวนการการทำงานที่ มีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับหลายๆคนคงให้ความสงสัยว่าแล้วมิกกี้ไม่ใส่แมสเหรอครับน้ำยาตัวนี้นะครับไม่เหมือนกับน้ำยาที่เอาไว้พ่นที่บ้านนะครับไม่มีผลกับการหายใจนะครับเพราะว่าน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาอิเล็กโทรไลต์นะครับมีความเป็นกรดบางๆอยู่ซึ่งกรดตัวนี้นะครับจะเป็นกรดชนิดเดียวกันกับที่อยู่ในเม็ดเลือดขาวนะครับอันนี้อธิบายชัดเจนนะอยู่ในเม็ดเลือดขาวกรด hypochlorous acid เนี่ยครับอยู่ในเม็ดเลือดขาวมันจะไปจับเชื้อโรคนะครับเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียนะรวมถึงไวรัส โควิดนี้ด้วยนะครับทำให้การทำงานง่ายมากๆผมฉีดพ่นทั้งคันเลยนะ นี่ผมฉีดพ่นให้ทั้งคันเลยนะ ฮะและตัวนี้นะครับ สำหรับน้ำยาที่เป็น อิเล็กโทรไลต์เนี่ยครับมันก็จะไปจับกลิ่นด้วยนะสำหรับกลิ่นแปลกปลอมนะครับที่มากับรถนะครับการดูดบุหรี่หรือว่าอาหารอะไรก็ตามนะครับ มันสามารถดับกลิ่นได้ด้วยนะครับมันคือสปาดีๆนี่เองนะฮะนี่คือแบบเป็นการค้นพบใหม่อีกอันหนึ่งซึ่งขอบคุณนะครับท่านเจ้าของแบรนด์มากๆครับที่มีน้ำยาอย่างนี้มาให้เราได้ทดสอบทดลองใช้กันอันนี้คือดีมากๆครับเนี่ยผมพ่นให้ดูทั้งคันเลยเห็นไหม เพราะนั้นนะครับปลอดภัยมากๆครับคันนี้สำหรับ รถที่กำลังจะส่งถึงมือท่านเจ้าของนะครับคนใหม่ล่าสุดกับรถ MGHSPHEV คันนี้นะฮะนอกจากว่าจะรักโลกด้วย การใช้ ไฟฟ้าผสมน้ำมันแล้วเนี่ยครับเป็นคันนี้เป็น plug-in hybrid นะฮะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับและก็ยังสะอาดจากภายในห้องโดยสารด้วยนะครับจะบอกว่า จะ ถ้ามาถึงมือเราแล้วเนี่ยข้างนอกเนี่ยใสเงาแน่นอนข้างในนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง บริการนะครับที่เรามอบให้ท่านลูกค้าเน้นย้ำนะครับฟรีนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับช่วงวิกฤตอย่างนี้นะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนทางเรามีให้ฟรีอยู่แล้วนะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถท่านเจ้าของศูนย์ท่านเจ้าของ ผลิตภัณฑ์ด้วยฮะที่มี น้ำยาดีๆอย่างนี้มาให้เราได้ใช้กันอย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้นะครับผมกำลังนะครับทำการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยา hypochlorous acid อยู่นะครับซึ่งตัวนี้ดีมากนะจะบอกไว้เลยว่าดีมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขอปิด ห้องโดยสารนิดนึงนะ ตอนนี้งานประจำของผมอย่างเช่นคันนี้นะ ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตกลับร่าก่อน แล้วก็งานประจำของผมคันนี้ก็คือการPDI สำหรับรถที่คันนี้มาจากศูนย์ MGPK คลองหลวงขอบคุณท่านผู้บริหารมากนะครับที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับมาเก็บงานรายละเอียดคันนี้ก่อนที่เราจะส่งถึงมือท่านลูกค้ามาดูผิวสวยไงสวยไหมคันนี้เตรียมผิวด้วยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดภายในนะครับล้างห้องเครื่องเคลือบเบาะล้างล้อ รวมถึงฆ่าเชื้อไวรัส 99.99% อันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของ ผลิตภัณฑ์AKARAด้วยนะครับที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มาให้เราได้เสิร์ฟถึงมือลูกค้าปลอดภัย ทุกคนเลยในคลองหลวงใครที่กำลังสนใจนะฮะหรือว่าสงสัยอยู่ว่าเราจะคลีนข้างในให้สะอาดสดใสยังไงตอนนี้น้ำยาไฮโปคลอรัสตัวนี้นะครับอยู่ที่ร้าน RPM Auto Detailing แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับถ้าอยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์ดียังไง search ดูใน Google ก็ได้นะครับหรือว่าใน YouTube นะครับ AKARA นะครับผม AKARA นะครับเป็นน้ำยา hypochlorous acid นะฮะตัวนี้นะครับปลอดภัย 99.99% เลยนะครับผมให้ความปลอดภัยทั้งลูกหลานในบ้านและคนผู้ใหญ่สูงอายุนะครับเพราะว่าเป็นน้ำยาที่สามารถพ่นที่ผิวหนังได้ไม่มีการระคายเคืองทางทั้งสิ้นนะครับแล้วก็สามารถกินได้ด้วยนะครับจะบอกผมโชว์การกินเนี่ย2 ครั้งแล้วนะให้คนได้ดูกันพ่นหน้าพ่นดูเลย พ่นหน้า เป็นน้ำแร่ดี สดชื่นโอเคครับสะอาด ใครการนะครับความสะอาดอย่างนี้นะครับจัดไปนะครับใครที่มาบริการใช้บริการที่ร้านเราตอนนี้เราเสิร์ฟให้ฟรีทุกคันเน้นย้ำนะครับฟรีทุกคันนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับเราหาสิ่งที่ดีที่สุด มาให้ลูกค้าตลอดไปครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing มิกกี้แต่รถสวยลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดี